สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะจะมาเล่าประสบการณ์การทำ prp บำรุงผมนะคะ จากประสบการณ์ตัวเองก็คืออาจจะไม่ได้มีรูปหรือขั้นตอนอะไรมาก เพราะว่าไม่ได้ตั้งใจจะรีวิวตั้งแต่แรกไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์นะคะ ก็คือ prp เนี่ยย่อมาจาก Platelet Rich Plasma นะคะ ก็คือเป็นการเจาะเลือดนะคะ แล้วก็นำเหมือนเลือดตัวเองไปปั่นนะคะ เพื่อให้ได้ growth factor นะคะ แล้วนำ growth factor ค่ะ ไปทำ คงจะไปผสมกับอะไรบางอย่างนะคะ <laughs> ตามขั้นตอนของเขาเนาะแล้วก็เอามาฉีดก็คือฉีดได้ทั้งที่หน้าแล้วก็ที่ผมนะคะ ก็คือเหมือนว่ารับรู้มาว่าก็คือตัวเองอะค่ะมีปัญหาเรื่องผมบาง แล้วก็คุณแม่อะค่ะมีผมที่ที่บางก็คือตอนนี้อายุเกือบหกสิบเนาะก็คือเวลามัดผมเนี่ยก็คือคุณแม่จะเห็นแบบหนังหัว แล้วก็เห็นผมข้างบนแบบเป็นเส้น นะคะ ซึ่งแบบมัน เราก็กลัวเนาะมันอาจจะเป็นกรรมพันธุ์เนาะก็กลัวว่าในอนาคตเราจะเป็นแบบนั้นก็เลยหาทางแบบบำรุงไว้ก่อนนะคะ ซึ่ง prp เนี่ยต่างจากปลูกผมยังไงนะคะ ก็คือคุณหมอบอกว่าถ้าสมมติว่าเหมือนรูผมเราอะค่ะรูนึงเนี่ยสามารถมีผมขึ้นได้ สามถึงห้า เส้นเนาะเอ่อในคนที่เหมือนว่าขึ้นเต็มอะเขาก็อาจจะขึ้นห้าเส้น ในคนที่ผมบางเนี่ยก็อาจจะ ขึ้นไม่เต็มอะค่ะแบบหนึ่งเส้นสองเส้น แต่ว่าถ้าคนที่ ที่แบบหัวล้านเนี่ยคือเหมือนรูมันไม่สามารถขึ้นได้ อันนี้ก็คือต้องปลูกผม แต่ prp เนี่ยเป็นการบำรุงเนาะให้แบบรูนึงเนี่ยมันสามารถขึ้นได้ประมาณแบบเต็มที่สาม สาม สี่ ห้าเส้นอย่างนี้ ซึ่งก็รู้มาว่าบางคลินิกนะคะเขาก็จะมีให้เลือกทำ prp สองแบบมีแบบพรีเมียมอะไรแบบนี้ด้วย แต่ว่าส่วนตัวคลินิกที่ทำอะค่ะไม่ได้มีให้เลือกนะคะ ก็คือก็รู้แค่ว่าทำ prp ก็คือเขาก็จะแบบมาเจาะเลือดเรานะคะ แล้วก็ไปปั่นนะคะ ไปปั่นแยก แล้วก็ไปผสมอะไรสักอย่างอะไร แล้วก็มาเป็นหลอด แล้วก็มาฉีดบำรุงไปที่ผม ซึ่งมันก็เจ็บถามว่าเจ็บไหม มันก็เจ็บตอนเจาะเลือดอะค่ะ ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเส้นเราอีกนะคะ ก็คือจริงๆอะไม่ชอบเป็นไม่ชอบเจาะเลือดเลย เป็นคนแบบเส้นเลือดเล็กอะค่ะ เจาะแล้วแตก เจาะแล้วแตกอย่างเงี้ย เออ ซึ่งแต่มันไม่มีทางเลือกอื่นแล้วไงคะ ก็เลยทำจากแบบคนที่แบบเส้นเล็กอะเจาะจนตอนหลังคุณหมอบอกว่า เออแบบเส้นใหญ่มากอะไรแบบนี้ แต่ก็เคล็ดลับนะคะ คืออย่าเปิดแอร์ อย่าเปิดแอร์แรง เพราะแบบปกติก็คือจะเจาะง่าย แต่มีครั้งหนึ่งคุณหมอเปิดแอร์แรงแล้วหนาวเหมือนเส้นมันหดอะค่ะ เออ ก็คือแบบเออถ้าไม่หนาวเงี้ย มันก็จะทำให้หาเส้นเลือดได้ง่าย เส้นมันไม่จมนะคะ ก็แล้วก็เขาก็บอกว่าก็ทีนี้ growth factor มันก็ขึ้นอยู่กับร่างกายเราด้วยเนาะก็คือส่วนตัวเป็นคนไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่นะคะ ออกกำลังกายแต่ว่าช่วงบางช่วงก็ทำงานหนักนะคะ แบบพักผ่อนน้อย ซึ่งแบบยังแซวยังแซวกับเพื่อนอยู่เลยว่า โอ้ยเจาะไปก็คงเจอแต่กาแฟ เพราะว่ากินแต่กาแฟไงคะทำงานหนักจะเจาะไปก็คงเจอแต่กาแฟ เอากาแฟมาบำรุงผมแล้วมันจะได้ผลไหมเนี่ยอะไรเงี้ยก็เซลเซลตัวเองเนาะแต่ว่าผลปรากฏก็คือทำไปประมาณ สี่ครั้งนะคะ พอครั้งที่สี่อะรู้สึกว่าเออเราเริ่มมี เนี่ยค่ะไรผมขึ้นตามกรอบหน้าแบบชัดเจน แต่แต่อันนี้คือทำแบบหกครั้งแล้วนะคะ ถึงมารีวิวคือไม่ว่างสักที แต่ว่าสังเกตเห็นไรผมอะค่ะ ขึ้น ขึ้นที่กรอบหน้าเนี่ยค่ะ ประมาณแบบ ครั้งที่ครั้งที่สี่ได้เลยนะคะ ก็ทำก็พยายามไปทำทุกเดือน ก็ทำทุกเดือนมาหกเดือนแล้วนะคะ อืม ก็ตามนี้เนาะ นะคะ ก็คิดว่าคงจะทำ ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็คือแค่มาเล่า เพราะเห็นเพื่อนแบบวัยเดียวกันเริ่มบ่นว่าแบบมีปัญหาผมบางนะคะ หรือว่ากลัวหัวล้านเนี่ย ก็เลยคิดว่าเฮ้ยไปทำเถอะนะคะ ก่อนที่ ก่อนที่ผมมันจะร่วงหรือผมมันจะบางไปมากกว่านี้ เพราะผมก็มีส่วนสำคัญกับใบหน้านะคะ ก็ ยังไงก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ขอบคุณค่ะ